นะครับ จัดงานกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านสุชาตินพวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานในพิธี กระผมนายบุญเลิศ คงหอมผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้ว ในนามของอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมสำนักงานคุมประพฤติ นครราชสีมาสาขาสีคิ้ว ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ กระผมก็กราบเรียนว่าปีนี้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้ว ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันประเพณีคุมประพฤติอีสานใต้สัมพันธ์เกม ครั้งที่ สิบห้า นะนครจันทึกเกมในครั้งนี้ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาครั้งที่ สิบห้า ที่คณะกรรมการได้จัดสืบเนื่องมาจนเป็นประเพณีโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างฝันและกำลังใจ เชื่อมความรักสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่สำนักงาน อาสาสมัครคุมประพฤติ และเครือข่ายยุติธรรมชุมชนกระทรวงยุติธรรมสังกัดคุมประพฤติภาคสามและใกล้เคียง สอง เพื่อปลูกฝังให้ผู้เข้าร่วมกีฬายึดมั่นในความสามัคคีมีน้ำใจต่อกันรู้จักการให้อภัยรู้จักการช่วยเหลือตลอดจนรู้จักประสานงานที่ดีในหน่วยงานต่อกัน สาม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาให้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความคิดตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ประกอบด้วยข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างสำนักงานคุมประพฤติอาสาสมัครคุมประพฤติและเครือข่ายยุติธรรมชุมชนกระทรวงยุติธรรมสังกัดสำนักงานคุมประพฤติภาคสามและภาคหนึ่งรวม สิบสาม สำนักงานประกอบด้วย สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสระบุรีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียวสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรอนและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้ว มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้นประมาณหกร้อยคนในการจัดแข่งขันกีฬา คุมประพฤติอีสานใต้สัมพันธ์เกมครั้งนี้ได้จัดให้มีการแข่งขันทั้งทั้งหมด หกชนิด เก้า ประเภทกีฬาได้แก่ ฟุตบอลชาย เจ็ด คน วอลเลย์บอลหญิง เปตองชาย เปตองหญิง เซปักตะกร้อชาย วิ่งผลัดกระสอบผสม วิ่งผลัดเสียบผสม ชักเขย่อผสม และกีฬาเตะปี๊บ โดยเริ่มการแข่งขันกีฬาต่างๆในรอบเช้าและรอบบ่าย และจะมีพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ และงานเลี้ยงสังสรรค์ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหก สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐและเอกชนหลายฝ่ายอาทิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ สนับสนุนทำการกีฬา เทศบาลเมืองสีคิ้วสนับสนุนสถานที่และอุปกรณ์กีฬา โรงเรียนสูงเนิน สนับสนุนวงดุริยางค์ และบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนสนับสนุนเครื่องดื่ม รวมทั้งได้รับความร่วมมือเป็นการในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจากคณะกรรมการข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้ว รวมทั้งคณะอาสาสมัครคุมประพฤติและเครือข่ายยุติธรรมชุมชนกระทรวงยุติธรรมสังกัดสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาสีคิ้ว บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวปราศัยเปิดการแข่งขันกีฬาเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมแข่งขันต่อไปครับ